ครับ สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของ ภาพการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ เป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับ โดยในส่วนของตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ปิดลบเนื่องจาก มีการเทขายหุ้นกลุ่มอสังหานะครับ ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับปัญหาสภาพคล่องในธุรกิจนะครับ ก็กดดันดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นฮ่องกงปิดปรับตัวลงเช่นกัน โดยถูกกดดันจาก การร่วงลงของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ เนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับ การออกกฎหมายควบคุมอุตสาหกรรม ไอ ที ของจีนนะครับ ขณะที่หุ้นอสังหานะครับ ปรับตัวลงจากปัญหาสภาพคล่องนะครับ กดดันฮั่งเส็งนะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ปิดปรับตัวลงโดยถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มพลังงานและกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ หลังจากที่เคลื่อนไหวในแดนบวกในช่วงสั้นระหว่างวันนะครับ อันเนื่องมาจากรายงานที่ว่า รัฐบาลญี่ปุ่นนะครับ เตรียมประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวงเงินที่สูงกว่าคาดใน วันนี้นะครับ ดัชนีปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ปิดปรับตัวลงเป็นการปิดลบต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะครับ เนื่องจาก ความกังวลว่าเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วหลังการระบาดของโควิดนะครับ จะกดดันให้เกิดภาวะเงินเฟ้อนะครับ ดัชนีปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาที่ด้านทิศทางการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของ ตัวตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ก็ปรับตัวลงกว่า สามร้อย จุดนะครับ โดยเป็นการ ปรับตัวลงเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ ก่อนที่จะปิดทำการในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ดัชนีนะครับ มีแรงกดดันจากหุ้นกลุ่มรถยนต์นะครับ ที่ดิ่งลงนำตลาดนะครับ ดัชนีปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ก็ปิดลบโดยเป็นการปรับตัวลงเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด วันนะครับ หลังจากที่บวกติดต่อกันนาน หก วันนะครับ เนื่องจาก ตลาดถูกกดดันจากหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ที่ร่วงลงตามราคาน้ำมันและโลหะนะครับ ดัชนี สต็อก หกร้อย นะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แด็กเยอรมันนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับ ปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ ก็ดาวโจนส์นะครับ ปิดปรับตัวลงโดยถูกกดดันจาก การร่วงลงของหุ้น Cisco System นะครับ ส่วนดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ก็ปิดในแดนบวกนะครับขานรับผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัท NVIDIA นะครับ แล้วก็รวมทั้งการเปิดเผยผลประกอบการที่ดีเกินคาดของบริษัทค้าปลีกเช่น ตัวบริษัท โคคอปนะครับ ดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ NASDAQ นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ด้านการเคลื่อนไหวของ ดัชนีตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้นะครับก็ เคลื่อนไหวโดดเด่นสวนทางกับตลาดหุ้นในภูมิภาคที่ปรับตัวลงนะครับของเราก็เป็น ภาพการปรับตัวขึ้นได้นะครับอันนี้เหมือนมีฟิตทางคอนโฟไหลเข้ามาจากตัวค่าเงินบาทนะครับที่แข็งค่าแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับก็เป็นปัจจัยหนุนดัชนีให้ปิดบวกไป ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธินะครับอยู่ที่หกร้อยกว่าล้านบาทนะครับเช่นเดียวกับนักลงทุนสถาบันประเทศนะครับซื้อสุทธิอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบล้านบาทมาในวันนี้นะครับก็มอง เซ็ตมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นได้นะครับเพื่อรอขึ้นทดสอบแนวต้าน จุดสูงเดิมที่ หนึ่งพันหกร้อย ห้าสิบเจ็ด จุดนะครับแล้วก็มีโอกาสขึ้นทะลุผ่านได้ในรอบนี้นะครับโดยมอง แนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่ หนึ่งหกหกสี่ นะครับปัจจัยหนุนก็มาจาก เศรษฐกิจที่ฟื้นตัวนะครับและกำไรตลาดที่ผ่านจุดต่ำไปแล้วรวมถึงราคาน้ำมันที่อ่อนตัวน่าจะ คลายความกดดันด้านเงินเฟ้อที่เร่งตัวนะครับ ฟิตฟังคอนโฟก็ยังไหลเข้าได้อยู่จากเงินบาทที่แข็งค่านะครับก็มองเป็น ปัจจัยหนุนต่างๆดังกล่าวนะครับแนวรับอยู่ที่ หนึ่งหกสี่สอง ถึง หนึ่งหกสี่เจ็ด นะครับที่ค่าเป็นจุดรองรับได้ ประเด็นสำคัญนะครับก็จับตาไบเดนนะครับจะเลือกใครเป็น ประธานเฟดคนต่อไปนะครับซึ่งจากกระแสช่วงนี้นะครับมีโอกาสที่ทาง เบอร์นาร์ดนะครับจะได้รับเลือกซึ่งตลาดมองว่ามีนโยบายเป็น dovish มากกว่าโพเวลนะครับโดยน่า จะปรับขึ้นดอกเบี้ยช้ากว่าที่ประเมินกันเอาไว้นะครับซึ่งอาจจะขึ้นเพียงครั้งเดียวใน ครึ่งหลังของปีหน้าหลังจากการตัดลด คิว อี ผ่านพ้นไปแล้วสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ติดตามส่วนเมื่อวานในบ้านเรามี ตัวเลขยอดผลิตรถยนต์นะครับ ที่ ปีนี้มีโอกาสเกินเป้า หนึ่งจุดหก ล้านคันนะครับโดย ทางสอทนะครับรายงานยอดส่งรถยนต์ประจำเดือนตุลาคมนะครับเพิ่มขึ้น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year สูงสุดรอบเจ็ดเดือนตั้งแต่เกิดระบาดของโควิดรอบสามในไทยนะครับ ส่งผลให้การส่งออกสิบเดือนแรกปีนี้เติบโต ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ